<laughs> มานั่งเลย สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะครูโรสมีเรื่องที่จะเล่าให้ทุกท่านฟังค่ะ ก่อนอื่นครูโรสขอเกริ่นก่อนนะคะว่า ครูโรสมีโอกาสได้รับโอกาสที่ดีจากพี่ท่านนี้ชื่อพี่นุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่นุ่มขยับมา วันนี้นะได้โอกาสที่ดีได้รับ การดูแลพี่นุ่มในการทำ coaching ค่ะ แล้วก็นอกจากเราทำ coaching เสร็จ ครูก็ให้เวลาในการทำ training ด้วย ให้ความรู้แล้วก็เช็ค skill ด้วยว่าพี่นุ่มเนี่ย มีทักษะอะไรที่เก่งและโดดเด่นนะคะพี่เนาะ
มีไหมคะ
มี <laughs> แล้วทีนี้นะคะครูโรสมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกทุกท่านเลยว่า ผู้หญิงคนนี้ เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมาก แล้วก็เป็นผู้หญิงที่อดทนแล้วก็มีแต่ให้ เพราะว่าพี่เขาเนี่ยประวัตินะคะ พี่เขาอายุ 53 ปีแล้ว 53 ปีแล้ว แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเป็นผู้ช่วยพยาบาล ดูแลผู้สูงอายุที่ประเทศสวีเดนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เธอก็มีประสบการณ์อยู่ตรงนั้น 5 ปี แล้วอยู่ๆทำไมอ่ะ อยากรู้ไหมคะว่าทำไมเธอถึงมาเปิดร้านนวด มาเปิดร้านนวดแบบจบ 150 ชั่วโมงแล้วกล้ามาก เปิดร้านนวดเลยอย่างเลิศหรูอลังการที่เมืองของเธอ ดังนั้นครูจะบอกว่าพี่ๆน้องๆฟังไว้นะ เพราะว่า key อันนี้นะ พี่เขาแบบพูดจนให้ครูแบบว่า หูพี่คนนี้นะ แบบซาบซึ้งแล้วก็ทำไมเมื่อก่อนเธอไม่รักนวดไทยเลย เธอไม่รู้จักอินกับนวดไทยเลย แต่เดี๋ยวนี้นะ มาฟังดูว่าพี่นุ่มน่ะ อะไรที่ทำให้พี่นุ่มตัดสินใจนะพี่นุ่มนะ
ค่ะ
ตัดสินใจเลือกที่จะมาสายงานที่เธอเคยเรียนมาก่อนนวดไทยอ่ะ150
ค่ะ
ชั่วโมงทำไมถึงคิดอยากจะมาเปิดร้านคะพี่อ่ะพูดได้เลยค่ะ
อ๋อ
พูดเสียงดังป่ะ
คืออย่างนี้ค่ะ
อืม
คือมีอยู่ ประมาณเมื่อ2 ปีที่แล้ว พี่นุ่มไม่สบายค่ะ
อืมค่ะ
ปวดแขนข้างซ้ายนะคะคือข้างกลางคืนนอนอ่ะ
ค่ะ อืมอย่า อืม
มันตายไปหมดเลยค่ะไม่รู้สึกไม่มีความรู้สึกเลยค่ะ
นาชาอืม อืมอืมค่ะค่ะค่ะ
มันชาค่ะดมนิ่งค่ะ
ค่ะ
ชาไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปรักษาก็ไม่ดีขึ้นค่ะ
อืม
ไปทำกายภาพกับ คนที่นี่
อืม
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของประเทศสวีเดนนะคะ
ค่ะประเทศอืมค่ะอืม่
ก็ไม ดีขึ้น
ค่ะ
คือทานยาหรือว่าไปฝังเข็มอะไรก็ไม่ดีขึ้นมีอยู่วันค่ะ
อืม ทั้งทานยาทั้งฝังเข็มอืมอย่า
ใช่ค่ะ แล้วก็วันหนึ่งได้เจอน้อง
อืม
ที่เขาเป็น หมอนวดนวดไทย
อืม อืม
เขานวดให้
อืม
พอคืนนั้นนอนหลังจากที่นวดเสร็จแล้วก็นอนรู้สึกว่าเราไม่มีอาการที่ว่า
ค่ะ
เขาเรียกอะไรคะชาค่ะใช่ค่ะ
ชาชาอืมค่ะอืม
ชาตามแขนรู้สึกดีขึ้น
อืมค่ะ
แล้วก็ได้รับนวดมา
ค่ะ
5-6 ครั้ง
เออห้าหกครั้ง
ก็ค่ะแล้วก็สนใจ
จากแขนชาแขนตายเลยนะ <laughs> ตายกลางคืนเลยนะแล้วครูจะบอกนะขออนุญาตนิดนึงคนที่แขนชาแขนตายกลางคืนนะครูจำได้ไหมคะเมื่อวานก่อนที่ครูไลฟ์อ่ะลูกค้าครูอ่ะที่นวด2
ค่ะ ตายตายกลางคืนนะคะ <laughs> ค่ะ
ชั่วโมงแล้วให้ครูชั่วโมงละ100
ค่ะ
ยูโรน่ะแขนเขานะคะเหมือนกันเลยจนกระทั่งไปผ่าตัดเขาบอกว่าทรมานมากโรสฉันเป็นคนออกกำลังกายฉันเป็นคนที่ออกกำลังกายตลอดแล้วอยู่ๆมาเกิดขึ้นกับฉันแล้วฉันไปหาหมอทั้งหาหมอไปเอ็กซเรย์ไปทำทุกอย่างไปทำออคุพุงทัวร์ทุกอย่างแต่ไม่ดีขึ้นสุดท้ายไปผ่าตัดแล้วกลับมาก็ยังไม่ดีขึ้น
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะหมอ
จ้า
บอกให้ไปผ่าก็
ค่ะ
เลยนั่งคุยกับหมอว่าหมอผ่าแล้วหมอการันตีได้ไหมว่าฉันจะหายขาดว่าฉัน
อือฮึจ้ะ
หมอบอกว่าหมอก็มองหน้า
<laughs>
ฉันไม่การันตี
เออเห็นไหมค่ะ
บอกถ้างั้นฉันก็ไม่ผ่า
<laughs> เห็นไหมคะ
ที่บอกว่าฉันไม่ผ่า
อ่าอย่า
แล้วก็คือหลังจากที่ว่าดีขึ้นจากได้รับการนวดแล้วนะคะ
ค่ะ
พี่นุ่มก็สนใจศึกษาค่ะเกี่ยวกับนวดไทย
ค่ะว่าทำไมถึงหายเนาะ
ซึ่งค่ะว่าทำซึ่งเมื่อเราได้เข้าไปอ่านดูไปศึกษาดูซึ่งมันมีความรู้สึกว่ามันมหัศจรรย์มากๆค่ะแล้วก็ซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยสนใจอาชีพนวดหมอนวดเลยค่ะไม่เคยมองข้ามไม่เคยอยู่ในสายตาเลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ
<laughs> นะอืมอย่า เลยนะ ไม่เคยอืม อืมไม่เคยอยู่ในสายตาอย่า
ค่ะไม่เคยอยู่ในสายตา
<laughs> พูดเจ็บมากเลยเธอบอกว่านวดไทยไม่เคยอยู่ในสายตา
แต่ ค่ะใช่ค่ะยอมรับค่ะแต่ตอนนี้
อย่าอืมอย่า อืมค่ะ
เมื่อวาน
อืม
ได้
ได้
นวดลูกค้าครูโรส
อืม
พอ
แล้วเป็นไงมั่ง
ทั้งที่พี่นุ่มก็นวดไม่เก่งนะคะ
ค่ะ
แต่นวดแล้วลูกค้านอนหลับ
อย่า
ค่ะลูกค้านอนหลับพี่นุ่มมีความรู้สึกว่า รู้สึก ชอบแล้วก็รักอาชีพนี้มากขึ้นตอนที่เปิดร้านก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรแต่เพียงแต่ว่าอยากจะเปิดร้านเพราะว่า
อืม
หมอนวด คือเราจะได้ช่วยดูแลคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวเองดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะตัดสินใจลาออกจากงานประจำเลยค่ะ
อืมลาออกเลยนะขนาดไม่ได้อยู่ในหัวนะขนาดไม่ได้อยู่ในหัวแต่เกิดอาการบาดเจ็บเกิดอาการบาดเจ็บแล้วเห็นความมหัศจรรย์ของหมอนวดไทยแล้วก็เลยเกิดอาการว่าไปเรียนมา
ค่ะ <laughs> คือ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ อืม ค่ะไปเรียนมา
ได้ 150 ชั่วโมง
ค่ะใช่ค่ะเรียนมาก็ไม่เคยใช้เคย
แล้ว เรียนมาก็ไม่เคยใช้เธอเป็นเศรษฐีค่ะ <laughs> เอ้าเธอเคยบอก
ไม่ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เธอเป็นเศรษฐีตัวจริง
เดี๋ยวโจรมาปล้น
เขาเป็นเศรษฐีค่ะโอ้
นะ เดี๋ยวคนอื่นหมั่นไส้พี่
ไม่อยากบอกให้รู้ว่า
คนที่นู่นเดี๋ยวคนที่นู่นเขาหมั่นไส้พี่
ค่ะ ไม่ คือจริงๆแล้วคือเศรษฐีคือเศรษฐีในน้ำใจการดูแลสุขภาพแล้วการหลงรักนวดไทยก็เพราะว่าเห็นผลเนาะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ยอมรับค่ะใช่ค่ะเห็นผลเห็น
แล้วเมื่อวานนี้นะเวลาผ่านไปรวดเร็วมากครูจะบอกว่าครูอะ
อืม ค่ะ
coaching 2 ชั่วโมงนะคะหลังจากนั้นเขาเรียกว่า VIP coaching เป็น CEO ของหมอนวดไทยเหมาะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของร้านเจ้าของสปา ที่ไม่รู้จะไปทางไหน
ใช่ค่ะมืด
แล้วก็จะทำยังไงมืดอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาหาครูโรสได้ค่ะ แต่ต้องจองล่วงหน้านะคะ
<laughs> ค่ะ
แล้วทีนี้พี่พออย่างนี้เสร็จแล้วอ่ะหนูถามหน่อยเถอะค่ะว่าคนอื่นเขาไม่รู้จักคำว่า coaching แล้วเขาไม่รู้ว่าการมา training เนี่ยบางคนเขาจะบอกว่าอะไรวะฉันเก่งแล้วดีแล้ว พี่เห็นความแตกต่างไหมคะว่าก่อนมารู้สึกยังไง
อืม
พี่บอกหนูว่า1เมื่อวานนี้แล้วอยู่ด้วยกันไป2ชั่วโมง
ค่ะใช่
บอกว่ามีได้6ได้8แล้ว
ค่ะ
ค่ะ แล้วตอนเนี้ย
<laughs> ได้เกินร้อย
รู้ไหมคะ ได้เกิน100แล้ว เพราะอะไรรู้ไหมครูจะบอกว่าปกติครูทำ coaching ให้กับคนต่างชาติ อาชีพร้านดอกไม้นะร้านที่เขาขายดอกไม้
ค่ะ
อาชีพร้านที่เป็นร้านที่เขาทำอาหารอิมบิส อาชีพร้านเสริมสวย ครูทำมาแล้วค่ะ3ร้านนะคะ แล้วก็เขาก็ประสบความสำเร็จค่ะ เพราะว่าครูมาสอนเขาเรื่องของการ coaching แล้วก็หลังจากนั้นแต่ถ้าคนไทยเนี่ยนะครูก็เพิ่งมามี coaching คนนี้นานที่สุด
ค่ะต้องขอบคุณมากนะคะที่ให้โอกาสพี่นุ่ม
<laughs> นานที่สุด
<laughs> คืออายุมากแล้วค่ะสมองก็ไม่ดี
ค่ะ
<laughs> ตาก็มองไม่เห็น
ค่ะ จะ
<laughs> ภาษาก็ไม่ได้คิดดูพี่นุ่มนั่ง
เห็นไหม ค่ะ ค่ะ
พี่นุ่มเดินทางมาจากสวีเดนภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ
นั่นน่ะ
<laughs> แต่ก็สามารถหาทางมานี่ได้
ดูใจผู้หญิงคนนี้ค่ะ ผู้หญิงคนนี้ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ภาษาเยอรมันก็ไม่ได้
<laughs> ก็ไม่ได้ค่ะ
ได้แต่ภาษาสวีเดนแต่หนูจะบอกอะไรพี่รู้ไหมการที่พี่บอกว่าพี่ไม่ได้ภาษาอังกฤษและภาษาเยอรมันก็ไม่ใช่ปัญหาหนักหรอกแต่พี่น่ะหนูชื่นชมพี่ไปอยู่ประเทศสวีเดนแล้วพี่ทำงานกับผู้สูงอายุทำงานกับคนที่นั่นแล้วทำงานประจำด้วยแล้วก็มีชื่อเสียงคือเขาศรัทธาในตัวพี่
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะมันเป็นพื้นฐานที่ดีแล้วยิ่งพี่มาช่วยด้านการนวดยิ่งดีใหญ่เลยคือพี่มีศักยภาพอยู่แล้วแต่พี่เขาไม่รู้ตัวค่ะ ไม่รู้ตัวผู้หญิงคนนี้
อืม
ดังนั้นเขาตอนนี้เขารู้แล้วว่าจะมีช่องทางอะไรบ้างและมีคีย์อันหนึ่งที่ครูอยากบอกทุกท่านค่ะ การที่เราอยู่ประเทศไหน ครูโรสเองก็เหมือนกันถ้าหากว่าเราเรียนรู้ภาษาของประเทศเขา
ค่ะ
นะจะได้เปรียบกว่าคนหลายๆคน
ใช่ค่ะ
เนาะนะใช่
ก็มีค่ะมีคนไทยส่วนใหญ่ที่มาถึงแล้วก็ว่ามีสามีเลี้ยง
อืม อืม
ไม่ยอมไปโรงเรียนไม่ยอมเรียนหนังสือซึ่งคิดผิดนะคะพี่น้องอยากให้คิดใหม่ค่ะ
อืมค่ะ จ้ะ
เราอยู่ที่ไหนเราต้องเรียนภาษาที่นั่นของประเทศนั้นเพื่อที่วันหนึ่งเราจะได้ยืนด้วยขาของตัวเองอย่างมีศักดิ์ศรีค่ะ
อืม ค่ะจริงๆแล้วพี่พูดถูกนะหนูอยากบอกว่าผู้หญิงไทยทั่วโลก ถ้าใครอ่ะที่ยังไม่ได้ทำงานหรือว่ามีเวลาว่างๆหรือว่าไม่ได้ทำอะไรเลยครูจะบอกนะคะบางท่านเนี่ยมีเงินมีฐานะสวัสดีค่ะมิ้นคนนี้ชื่อมิ้นนะพี่นะจะหมอมิ้นที่หนูให้เห็นนะคะ
อ่าค่ะค่ะ อ๋อโอเคสวัสดีค่ะ
ค่ะนะแล้วก็ครูจะบอกว่า เรานะผู้หญิงไทยทุกคนถ้าเรามาอยู่ต่างประเทศตอนนี้เราอาจจะไม่เดือดร้อนสามีเราจะเชื่อได้ยังไงว่าเขาจะรักเราตลอดชีพ
ค่ะ
เวลาตายเราก็ตายไปคนเดียวนะคะดังนั้นครูจะบอกว่าอย่าลืมดึงศักยภาพของตนเองมาใช้แล้วก็อย่าลืมดึงแล้วก็หมั่นศึกษาจะมีความสุขค่ะ พี่เนาะ
จริงค่ะจริงค่ะ
จะมีความสุขค่ะเพราะว่ามีคนหลายคนที่เป็นคนที่มีฐานะดี ค่อนข้างจะรวยมากๆ แต่เขายังหาความสุขไม่ได้ จริงๆแล้วอ่ะการที่เรามีเงิน ถ้าเรารู้จักซื้อความสุข หาความสุขให้กับตัวเองก็หาได้นะ
ก็ได้ค่ะได้
พี่นิ่มบอกมา พี่นิ่มพูดคำหนึ่งว่า
ค่ะ
บอกมาเลยโรสพี่นิ่มไม่อยากจนกลัวความอะไรนะพูดนะพี่นะคะ
คือ พี่ ไม่ใช่มาจากครอบครัวที่ยากจนนะคะไม่เคยยากจน
อืม ค่ะ
พ่อแม่ก็ไม่ยากจนพี่น้องไม่ยากจน
ค่ะ
แต่ไม่อยากจะเป็นคนจนค่ะ เพราะว่า
<laughs> ไม่อยากจะเป็นคนจนค่ะ
เพราะว่าเห็นคนรอบข้างซึ่งเขามีฐานะด้อยและยากจน
ค่ะ ค่ะ แล้วเป็นไงมั่งอืม
ซึ่ง นะลูกอยากไปโรงเรียนลูกอยากได้นั่นได้นี่ก็ไม่สามารถให้ลูกได้
อืม อืม อืม
ซึ่งมันเห็นแล้วพี่นุ่มรู้สึกว่าทำไม ให้เขาเกิดมาแล้วเราต้องรับผิดชอบชีวิตเขานะคะทุก
ค่ะอืมจ้ะพี่เห็นแล้วเนาะ
ค่ะ นี่แหละพี่นุ่มกลัวความจนค่ะบอกตรงๆ
กลัว <laughs> พี่ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าทั้งที่ฐานะบ้านพี่เขาไม่จนเลยนะพี่เขามีกิน
มีกินค่ะมีข้าวกิน
มี <laughs> พี่จะครูจะบอกว่าพี่เขาไม่ใช่เหมือนพวกเราเลยอ่ะพวกเรา
เหมือนค่ะเหมือน
<laughs> พวกเรานี่แบบทำอะไรล่ะคือเราอ่ะอย่าง
เอ้ยไม่
เช่นครอบครัวหนูอะค่ะอ่ะหนูมาจากครอบครัวยากจนแต่
นี่มาจากชาวนาค่ะคุณพ่อเป็นชาวนา
<laughs> ไม่ ค่ะ ชาวนาที่มีวัวมีควายเป็น300ตัว
สมัยนู้นน่ะสมั
<laughs> มีวัวควายเป็น300 ตัวเขาเรียก 300เชือกหรือ 300ตัวสินะสมัยก่อนแต่ตอนนี้พี่เขาก็มีความอันจะเป็นและอันจะกินและอยู่ได้อย่างมีความสุขแต่ทีนี้
ยก่อนค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะสมัยก่อน ค่ะอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ
ผู้หญิงคนนี้นะยังมาจุดไฟให้ครูด้วยนะปกติครูก็ไฟเยอะอยู่แล้วนะผู้หญิงคนนี้นะ มาโคชชิ่งแล้วไม่พอนะมาจุดไฟลนก้นครูโรสอีกว่าอะไรอะอะไรนะครูเขาบอกว่าเราทำได้อีกตั้งเยอะนะครูโรสนะ
ใช่เราสามารถทำอะไรได้อีกเยอะแยะค่ะเพื่อสังคมเพื่อตัวเราเองเพื่อครอบครัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือ
อืม
คิดให้ดีมองอย่าไปคิดถึงเราต้องมองไปข้างหน้าค่ะ
อืม
อย่างพี่นุ่มนะคะ53แล้วเวลาเหลือน้อยค่ะอยากทำอะไรต้องรีบทำ
ค่ะ
อย่ารอนะคะแล้วน้องๆซึ่งอายุยังน้อยอยู่นะคะ
น้อยๆอยู่เนาะ ค่ะ
น้องๆน่ะ
อืม
มีความรู้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเร็วกว่าคนอายุมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ อย่า
ค่ะอย่างพี่นุ่มคอมพิวเตอร์ก็ไม่เป็นไอทีก็ไม่รู้เรื่อง
เนาะ ก็ไม่เป็น ค่ะ
ค่ะ <laughs> รู้แต่ขายของรู้แต่ดูแลคนชอบดูแลใส่ใจ
ขออนุญาตนะครูมีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังผู้หญิงคนนี้บอกว่าไอทีไม่รู้เรื่องเลยจริงค่ะเธอมี Facebook ของเธอเธอรู้จักครูโรส2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ค่ะ
2 อาทิตย์แล้วเธอก็ติดต่อมาตามมาตลอดเลยแล้วบอกว่าเอ้าไหนบอกว่าจะมาเรียนเดือนสิงหาไม่
แล้วก็ติดต่อมา
พี่นุ่มจะไม่รอถึงสิงหาเพราะว่าต่อไปนี้รออะไรไม่ได้อีกแล้วแล้วทีนี้เธอนะมีความเพียรพยายามมากครูจะบอกครูต้องการช่วยเธอใน
ไม่รอค่ะ
Google Business
เมื่อคืนนอนตีสอง
แต่ครูก็ช่วยไม่ได้ เมื่อคืนเธอนอนตีสองแต่การนอนตีสองแล้วพี่ได้ยินอะไรได้ยินคนอื่นที่มากอายุมากกว่าพี่แล้วพี่เกิดแรงพลัง่นะเอาพี่เล่าสิ
ใช 61ใช่ไหมคะ
62 62
62ค่ะคุณป้านะ 62
ผู้หญิงคนป้า 62 แล้วก็อีก
ค่ะ เธอจะทำไลฟ์เธอจะสร้างเพจ
ค่ะ ย่า
อ๋อเธอโอ้เธอมีพลังเหนือพวกเราอีก
เนาะ ค่ะ เนี่ยครูจะบอกเนาะค่ะครูจะบอกนะพี่น้องหมอนวดไทยที่รักคะถ้าคุณยังอายุยังน้อยๆต่ำกว่าพวกเรา50ลงมานะพวกคุณรวยแน่นอนเลยถ้าคุณไปเรียนถ้าคุณฝึกปฏิบัติถ้าคุณรู้ช่องทางเพียงแต่คุณไม่รู้ช่องทางเฉยๆเนาะ
เนาะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ จริงค่ะจริงค่ะเนี่ยพี่นุ่มต้องขอบคุณครูโรสนะคะที่ให้โอกาสเพราะว่าพี่นุ่มจองมาซึ่งวันนั้นเราก็
ใช่ไหม
เนาะไม่สะดวกมาอีกแล้วก็เลื่อนค่ะ
ไม่สะดวกมาอีกค่ะ เลื่อนค่ะแล้วก็สุดท้ายลงตกลงได้เมื่อวานจ้ะ
ค่ะ ใช่ค่ะตกลงเมื่อวานก็มาสายค่ะ
ค่ะ เมื่อวานก็มาสายด้วย
หาทางขึ้นรถไฟไม่ถูก
เนี่ย ครูจะบอกนะตัวอย่าง
เดินหาแท็กซี่
ของผู้หญิงนักสู้ผู้หญิงคนไทยที่ไม่เคยออกนอกประเทศ
ไม่เคยเดินทางคนเดียวค่ะ
แล้วจะบอกว่าครูจะบอกเธอมี หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเปิดร้านมาแล้วได้1เดือน
ค่ะ
ดังนั้นเปิดร้านมาแล้วได้1เดือนครูจะบอกนะทุกอย่างคุณเป็นคนควบคุมและดูแลร้านของคุณเอง
ใช่ค่ะ
ชีวิตของคุณเองไม่มีใครควบคุมและมาสั่งคุณทำอะไรอะไรได้อย่างนั้นคุณเป็นเหมือนซากศพเดินได้
ค่ะ ค่ะ
จำไว้นะคำพูดครูอาจจะแรงแต่ครูต้องการสะกิดใจพวกคุณ <laughs> ว่า ว่าครูโรสบอกว่าซากศพเดินได้ก็คือคนที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วให้ลูกน้องคุมอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่หรือว่าคุณเป็นลูกน้องพี่หนูชอบคำพูดของพี่คำหนึ่งเรื่องของการทำงาน
ค่ะการทำงานนะคะ
จ้ะ เมื่อก่อน
พี่นุ่มก็เริ่มมาจากเป็นเด็ก ลูกจ้างรายวันนะคะจนขึ้นมาเป็นถึงหัวหน้า
ค่ะแผนก
แล้วค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างตอนเป็นเด็ก
ก็คิดอย่างนี้นะคะตอนที่เราเป็นลูกน้องเขาเราก็ต้องคิดว่า
ต้องไปถึงก่อนเวลา
ลูกน้องต้องมาก่อนนายกับทีหลังนาย
จ้ะ เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ <laughs> แล้วตอนนี้เป็นนาย
ตอนนี้เป็นนายก็ต้องไปก่อนลูกน้องเพื่อที่จะได้เป็นตัวอย่างกับลูกน้อง
<laughs> แล้วกลับแล้วหลังจากลูกน้องอีก
กลับก็หลังที่ลูกน้องอีกต้องคอย
เนี่ย
ตรวจดูแลทุกอย่างใช่ไหมคะเพื่อที่ว่าจะให้ร้านเราดูดีวันรุ่งขึ้นมาลูกค้ามาจะได้ดูดีสะอาดเรื่องความพี่นุ่มเน้นเรื่องความสะอาดค่ะเน้นคุณภาพค่ะทำงาน
ค่ะ เนี่ย ความสะอาด ใช่
ค่ะจะเป็นคนเน้นคุณภาพ
พี่น้องที่รักคะพี่ท่านนี้นะเธอเนี่ยมี
นวดก็ไม่เป็น
นวดก็ไม่ค่อยยังไม่เท่าเก่งเลยแต่ครูจะบอกว่าความตั้งใจอ่ะพี่น้องรู้ไหมผู้หญิงคนนี้ตั้งใจมากเลยมาถึงเหนื่อยๆเธอบอกว่าตี
ไม่เป็น
2แล้วก็ยังไม่หมดถ่านครูก็เลยว่าโอ้ถ่านนี่แรงจังเลยครูว่าหลับไปแล้วนะแล้วทีนี้ครูจะบอกว่าโหผู้หญิงคนนี้ตั้งใจจริงๆดังนั้นพี่น้องที่รักคะใครที่อายุต่ำกว่า50ถ้าคุณมีร้านของคุณเองนะคุณสามารถปรับและทำให้ลูกค้าเห็น
ค่ะใช่ค่ะใช่
พี่เห็นแล้วใช่ไหมว่านวดลูกค้านวดสปอร์ตแล้วลูกค้าหัวเราะตลอดรายการเนี่ย <laughs> แล้วมีความสุขด้วยอ่ะทำงานแบบโอ้
ใช่ ทำงานมีความสุขมากค่ะทำงานกับครูโรสนะคะพี่นุ่ม
เป็นตลกค่ะ
จริงๆค่ะนี่เป็นคือความจริงค่ะ
แล้วละเอียดนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ละเอียดใส่ใจเนาะ
โอ้ยหอม
โอ้ยหอม <laughs> เฮ้ย
<laughs> ลูกค้าทั้งหนุ่มทั้งแก่
ทั้งน้องทั้งแก เนี่ยค่ะ
ชอบมากต้องขอบคุณครูโรสมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ที่พี่ไว้วางใจหนู
ค่ะที่ ใช่อ๋อค่ะ
trust trust ครูเนาะ
ที่หนู ให้พี่มา
นั่นแหละ แล้วมีเรื่องอะไรอีกนะ ครูฝากขอบคุณพี่น้องหมอนวดไทยนะที่ส่งของขวัญมาให้ครูได้รับหมดแล้ว หน้ากากนิรภัย <laughs> หน้ากากที่ป้องกันโรคโควิด-19 ครูก็ได้รับแล้ว ขอบคุณมากค่ะปริยา แล้วก็ครูจะบอกว่าขอบคุณมากจะด้าบอกว่าหนูอยากเรียนแนวนวดไทยและนวดสปอร์ตกับครูโรสมาเลย
มาเลยค่ะน้องด้ามาเลย
มาเลยใครมาเรียนได้เร็วยิ่งได้เงินเร็ว
สนุกมากค่ะทั้งสนุกทั้งได้ความรู้
<laughs> ทั้งสนุกและได้ความรู้ แล้วก็ครูจะบอกนะสำหรับคนที่ส่งของมาให้นะคะ หลายท่านมากเลยนักเรียนครูน่ารักจังเลยอ่ะขนาดออกไปจากครูแล้วไปทำงานแล้ว ทุกคนเนี่ยเขากำลังเก็บสะสมประสบการณ์เขาส่งของมาให้ครูครูอยากบอกว่าขอบคุณ ครูไม่โชว์นะครูอยากบอกว่าขอบคุณ ทุกคนที่ฟังไลฟ์นี้ ความสัมพันธ์ที่ดี คุณป้าคุณยายที่หลงรักครูโรส แล้วก็โทรมาหาครูโรสกำลังใจสิ่งเหล่านี้นะคะ ครูอยากบอกว่ากราบขอบพระคุณด้วยใจ แล้วก็ทำให้ครูโรสเนี่ยมีกำลังใจเนาะ
<laughs> ค่ะใช่
ไฟลนก้นเลยค่ะ <laughs> มีความแล้วก็อะไรนะ
<laughs>
ครูมีความตั้งใจจริง ๆ ค่ะว่าเราต้องช่วยกันค่ะ
ใช่ค่ะใช่
เราต้องช่วยกันเพราะว่าเรื่องของประสบการณ์ การที่เราผ่านครูผ่านมา 13 ปีนะแล้วไม่ 13 ปีเฉยๆนะลุยเองด้วย ลุยทั้งผิด ลุยทั้งถูก
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยไอ้สิ่งที่ครูสอนเนี่ยมันเป็นเคล็ดลับ
ค่ะ ค่ะใช่จริงค่ะจริง
เนาะพี่ เนาะ พี่หนูถามหน่อย ดูในวิดีโอดูในไลฟ์กับดูจริง ๆ ต่างกันไหมพูดให้ฟังหน่อยสิ
ต่างค่ะต่างได้เยอะมากเลยค่ะมาเรียนไม่เสียดายเงินเลยค่ะพี่นุ่มไม่เสียดายเงินที่จะต้องมาเรียน ที่นี่ค่ะจริงเงินเราหาได้นะคะแต่เวลาผ่านไปเราหาไม่ได้เราเอาคืนไม่ได้ค่ะ
ใช่แต่เวลา จ้า
เวลามันค่ะใช่
ใช่ สิ่งนี้สำคัญมากเลย หนูอยากบอกพี่ว่า หนูขอบคุณพี่แล้วพี่คิดเหมือนหนูเลยค่ะ ครูจะบอกนะคะ ใครที่อยู่สวีเดนใครที่อยู่สวีเดน ครูบอกได้เลย ผู้หญิงคนนี้ให้ แล้วมีความรู้แน่น แล้วเธอมีความรู้ที่สามารถที่จะแนะนำพวกคุณได้ อย่าลืมไปติดตามเธอได้นะที่ Facebook Page นะคะ ชื่อว่านุ่มไทยสปาไทยแอนด์ Thaimassage and Spa
ไทยสปา
ไทยสปาอะไรนะพี่
ฟอรุน
ไทยสปาฟอรุ่นนะ แล้วเธอก็จะเดี๋ยวจะทำไลฟ์วิดีโอแบ่งปันข้อมูลสิ่งที่ดีๆ ให้กับพี่ๆน้องๆ และครูอยากบอกค่ะว่า เธอเน้นความสะอาดจริงๆค่ะ
ค่ะคุณภาพทุกอย่าง
สะอาดกับคุณภาพ ตอนนี้เธอได้หมดเลยค่ะ เธอสมองบวมแล้วมั้งคะ <laughs> แล้วครูจะบอกว่าในเมื่อใจเธอกล้ามา ครูก็กล้าให้
ค่ะ
ครูชอบคนที่แลกกันด้วยใจ สังเกตเลยนะคะว่าใครที่เจอครูโรสตั้งแต่ต้นๆ การเรียนก็จะเป็นอีกราคาแบบหนึ่งแต่ถ้าใครมาเจอตอนปลายๆท้ายๆ การเรียนก็จะขึ้นเหมือนตึกเหมือนเมือง Hamburg ประเทศเยอรมนี จริงๆค่ะ เพราะครูเน้นคำว่า time เวลา
ค่ะใช่
ครูเองเนี่ยประสบการณ์ ครูก็ต้องวิ่งไปเรียนไปหาความรู้
จริง
ทั้งเรื่องของเสน่ห์หน้ากล้องการสร้างตัวตนหลากหลายอาจารย์มาก แล้วก็ทั้งเรื่องของทักษะการนวด ดังนั้นคุณเลือกเอา อยากไปเรียนกับอาจารย์ท่านไหนไปได้เลยเนาะ
ค่ะ
ที่เราชอบที่เราศรัทธา
ถ้าคนเชื่อมั่นในตัวเขาศรัทธา
ถ้าคุณเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเขาครูยินดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้บางท่านอาจจะไม่ถูกไกด์กับครู ก็ถามครูได้ ครูจะได้แนะนำเพราะบางทีครูไม่มีสินค้าให้คุณเนี่ย เพราะสินค้าของครูมีคอร์ส The One มีคอร์ส The Master แล้วมีคอร์ส VIP CEO นะคะ ดังนั้นครูจะต้องขอจบไลฟ์แล้วค่ะ และครูก็จะไปส่งพี่เขาที่สนามบินนะคะ ใครที่ติดตาม Facebook Page ครูโรส Rosethaiorganicspahamburg คุณจะมีความรู้ดีๆมากเลยค่ะ ค่อยๆฟังและค่อยๆคิดตาม บางทีอาจจะมองไม่เห็นแหมคุณคะดิฉันอยู่คนเดียวนะตอนนี้นะ ดังนั้นก็เลยได้ถ่ายให้ไม่ชัด ยังไงก็อย่าบ่นเลยค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้บรรยากาศในการดูไลฟ์ไม่สดใส ไม่มีความสุข คนอื่นเขาจะหงุดหงิด แล้วครูเนี่ยแคร์ความรู้สึกของคนคิดบวก ดังนั้นครูไม่ต้องการ เพราะว่าถ้าคุณคิดลบๆ ครูดึงคุณออกค่ะ ทั้งบล็อกและแบนและ delete
ค่ะ
อันนี้เพราะว่าเราเนี่ยชอบไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นครูให้เกียรติคนที่ชอบไม่เหมือนกัน
ค่ะใช
พี่เหมือนกันนะคะ
่
ไม่ว่า Facebook Page หรืออะไร ถ้าคนที่เขาไม่พอใจไม่ชอบก็ต้องเชิญเขาไปอยู่ที่อื่น
ค่ะค่ะใช่
มันเสียเวลาค่ะ
จริงค่ะ
มันเสียเวลาดังนั้นพี่ๆน้องๆใครที่เป็นเพื่อนครู
อืม
ลูกศิษย์ครูจำไว้นะคะ อย่าเสียเวลากับอะไรที่ไม่มีคุณค่า และคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณเป็นคนที่มีคุณค่าครูรักพวกเรานะ
ค่ะ
ครูชื่นชมพวกเรานะ ครูโรสมีขวัญและกำลังใจทุกวันนี้ก็เพราะแฟนเพจตัวยงนี่แหละ แล้วแฟนเพจตัวยงทำยังไงรู้ไหมคะ ก็ทำเอาไปเลยค่ะทำไปเลย เพราะความรู้ฟรีๆครูก็แบ่งปัน ถ้าใช้ความรู้ฟรีๆแล้วเกิดประโยชน์ ครูว่ามันก็ดีกว่าไปฟังอันอื่นไร้สาระนะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครูขอขอบคุณทุกท่าน
ค่ะแล้ว
และอย่าลืมฝากอีกนิดนึง
พี่นุ่มอยากฝากนะคะ
ฝาก
เป็นกำลังใจให้หมอนวดไทยทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ที่ทั้งในประเทศไทยและอยู่ต่างประเทศค่ะ
เนาะ
เราต้องรู้คุณค่าของตัวเองเรามีศักดิ์ศรีค่ะอย่าให้คนอื่นค่ะอย่าให้คนอื่นมาดูถูกเรา
เนาะยกระดับเนาะ ค่ะ
เรามีฝีมือมีศักดิ์ศรีมีเกียรติ
ค่ะ ใช่
ไม่ต่างจากคนชาติอื่นค่ะ
ใช่
ค่ะขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จ
เนาะอุ้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่นุ่มมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณรถมากเลยค่ะ
พี่น้องครูขอพูดสองคำสามคำนะ ครูจะบอกว่าใช่ เพราะว่าพี่นุ่มเขาเห็นครูนวดก็บอกครูโรส นวดสุดใจขาดดิ้นขนาดนี้ จะไม่ได้ราคาดีได้ยังไง พี่นุ่มนะ จะบอกว่าพี่นุ่มนะ เธอได้ขอทุกกระบวนการเลยค่ะ ดังนั้นครูจะบอกว่าพี่น้องหมอนวดไทยที่รักค่ะ ถ้าคุณไม่รู้จักสร้างความมั่นใจมาหาครูนี่
ค่ะใช่ถูกต้องถูกต้อง
มาหาเนาะ ถูกต้องไหม
<laughs> ถูกต้อง
เอามาหาครูนี่แล้วครูจะบอกนะถ้าคุณมาหาครูอ่ะครูนะถ้าครูสอนคนต่างชาติ5ชั่วโมง 1,000 ยูโรครูจะบอกแล้วคุณคิดว่าคนต่างชาติจะมีแต่ที่ Hamburg เหรอคะ เอ้า ใครมาใกล้ก่อนเริ่มก่อนจะได้ผลดีนะแล้วตอนนี้คนต่างชาตินะไม่รู้จักทำโฆษณาแล้วยิ่งยุโรปนะยิ่งชักช้าเพราะเขามีอีโก้สูงดังนั้นใครที่เป็นหมอนวดไทยเนี่ยยิ่งต้องรีบทำค่ะแล้วทำให้โดดเด่นแล้วเขาจะถามว่าเฮ้ยเองทำยังไงวะแล้วคุณก็จะได้รายได้เพิ่ม
ค่ะใช่
นะ
ค่ะ
อันนี้เป็นคีย์ที่สำคัญมากดังนั้นแต่ถ้าใครเป็นคนไทยเนี่ยครูจะดูก่อนว่าใช้เวลาเท่าไหร่เนาะครูเป็นผู้ให้ครูก็จะให้ในเวลาที่เหมาะสมค่ะดังนั้นครู
จ่ายร้อยได้มาพันค่ะ
<laughs> จ่ายร้อยได้มาพันตอนนี้จ่ายมา1,000ค่ะแต่ได้มากกว่านั้นค่ะ คอยติดตามได้เลยขอบคุณพี่ๆน้องๆมากขอให้มีความสุขในวันหยุดแต่ครูก็ต้องทำงานต่อไปนะคะด้วยรักและขอบคุณและครูขอบอกว่าครูชื่นชมหมอนวดไทยที่ออกมาไลฟ์ออกมาพูด feedback ครูจะบอกว่าคุณทำถูกต้องแล้วค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
คุณฝึกคุณทำถูกต้องแล้วค่ะแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะถ้าคุณทำได้ไม่ดีทำทุกวันมันต้องดีขึ้น
ค่ะ
Every day, every day make you better, better, and don't forget you are the best and the best is you นะดังนั้นทำเลยค่ะเดี๋ยวครูจะไปเชียร์และให้กำลังใจทุกๆท่านค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อืม